ตอบคำถามนี้กันนะคะ ในส่วนของกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลน่ะ พวกเราสามารถนัดให้ทีมงานเจ๊ใหญ่ไทยแคทวิ่งไปเก็บท่อไอเสียรถยนต์ได้จนถึงหน้าบ้านหรือว่าชั้นสี่ชั้นห้ากันได้เลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าพวกเรามีท่อไอเสียแค่ตัวสองตัว จะนัดให้ทีมงานเจ๊ใหญ่ไทยแคทวิ่งไปเก็บ หรือว่าพวกเราจะนำท่อไอเสียมาส่งเจ๊น่ะ มันก็อาจจะไม่คุ้มกับค่าตัวหรือว่าคุ้มกับค่าน้ำมันรถนะคะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทก็จะขอแนะนำให้พวกเราส่งท่อไอเสียมาให้เจ๊ใหญ่ไทยแคทได้ที่ช่องทางขนส่งในทุกๆช่องทางนะ แค่วันสองวันเนี่ยท่อไอเสียก็จะมาถึงมือเจ๊ใหญ่ไทยแคทแล้วค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะ ค่าขนส่งของท่อไอเสียในรถแต่ละรุ่นนะเป็นเงินแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเอง เรียกว่าถูกมากนะ ถ้าเราจะเอาค่าขนส่งไปเทียบกับค่าตัวของท่อไอเสีย ที่เจ๊ใหญ่ไทยแคทเปิดราคาเปิดค่าตัวให้เขานะ่ะสูงที่สุดของโจกโลกจักรวาลเลยนะคะ คลิปนี้เจ๊ใหญ่ไทยแคทก็ขอขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ